อยากให้พระอาจารย์พูดถึง การเคารพในธรรมกับไอ้คำว่าอย่าแทรกแซงธรรมชาติเนี่ย สองคำเนี่ยมันมีความสัมพันธ์มันเกี่ยวเนื่องกันไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์ขอให้พระอาจารย์ได้ขยายความด้วยเจ้าค่ะ
การเคารพในธรรมหรือการเคารพในธรรมชาติอันเดียวกันนะ พวกเราจงอย่าแทรกแซงธรรมชาตินั่นแหละคือการเคารพในธรรม ธรรมชาติทั้งหลายมันไม่มีใครเป็นเจ้าของพวกเราจงรู้ไว้นะธรรมชาติทั้งภายนอกและธรรมชาติภายในจะเรียกว่าธรรมชาติของรูปกับธรรมชาติของนาม มันไม่มีใครเป็นเจ้าของคือมันปรากฏเองแล้วมันสลายเองโดยที่พวกเราไม่ต้องทำอะไร พวกเราอย่าไปยุ่งกับเขา พอพวกเราไม่ยุ่งกับธรรมชาตินะพวกเราจะเห็นความจริงว่าธรรมชาติทั้งหลายมันปรากฏเองสลายเองไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเลย น้ำตาพวกเราจะไหล พุทธภาวะจะเกิดโพล่งบรรลุธรรมทันทีตอนนี้ทันทีเลย นี่คือการเคารพในธรรม รู้ไหมว่าการรื้อสัตว์ขนสัตว์ ปิดวัฏฏะ มันเป็นการเคารพในธรรมยังไงรู้ไหม ถ้าพวกเราพยายามจะไปสอนใครบางคน โดยอยากที่จะให้เขาบรรลุธรรม มีความเป็นตัวเป็นตนคือมันเชื่อว่ามีมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้และมีเราพยายามอยากจะพาเขาบรรลุธรรมและเชื่อว่าบรรลุธรรมคือมีเราไปได้อะไรบางอย่าง ถ้าพวกเรายังคงเข้าใจแบบนี้อยู่ นั่นคือการเหยียบย่ำพระสัทธรรม พวกเราไม่ได้เคารพในธรรมเลยบอกให้ พระอาจารย์อยากจะบอกแบบนี้ พุทธะเท่านั้นแหละที่จะเคารพในธรรม อยากบอกแบบนี้จริงๆพวกเราจริงๆพระอาจารย์อยากพูดแบบนี้เลย นอกนั้นนี่ เหยียบย่ำพระสัทธรรมทั้งสิ้น จริงๆนะ พระอาจารย์พูดเรื่องนี้แล้วอยากจะร้องไห้ด้วย พูดไปแล้วก็ ไม่อยากพูด แต่มันเป็นแบบนี้จริงๆในวันที่พระอาจารย์ไปเห็นธาตุบริสุทธิ์ แล้วไปรู้ว่าพระพุทธเจ้านี่เหรือคือพระพุทธเจ้าอ่ะ โอ้พระอาจารย์หมอบกราบศิโรราบคำว่าหมอบกราบมันไม่มีพระอาจารย์หรอกนะ คือพระอาจารย์กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับเนื้อธาตุบริสุทธิ์นั้นไปเลยอ่ะแล้วกราบศิโรราบไม่เหลืออะไรแบบ ยอมทุกอย่างอ่ะ พระอาจารย์กราบหมาได้จริงๆพระอาจารย์ในวันนั้นพระอาจารย์ก็จะว่าแต่วันนั้นวันนี้ก็กราบได้ พระอาจารย์กราบหมา พระอาจารย์กราบทุกดวงจิตกราบทุกสรรพสิ่งทั้งรูปนะพระอาจารย์กราบไปหมดกราบธาตุบริสุทธิ์ของพุทธะกลืนเป็นอันเดียวกันไปหมดเลย เคารพมากเคารพ จนตอนนั้น